สวัสดีครับ วันนี้มาทำกับข้าวครับวันนี้ ตอนนี้กำลัง ทอดปลาหวานครับตอนนี้ครับเนี่ย กำลังทอดปลาหวานอยู่ครับ เดี๋ยวพอทอดปลาหวานเสร็จก็จะผัดเผ็ดเนื้องัวต่อครับใส่มะเขือครับเดี๋ยว ทอดปลาหวานเผื่อแมวกับนี่แหละพวก สี่ห้าตัวเนี่ยครับ ตอนนี้แมวกับหมาก็หิวข้าวแล้วครับตอนนี้รอแล้ว ทอดปลาหวานครับ เนี่ยครับปลาหวานครับที่เขาให้มา เนี่ยปลาหวานครับ นะ ใส่งาด้วยครับงาขาว กับข้าวที่อ่าลงครัวหมดครับวันนี้เลยต้องมาทำทาข้าวเองครับ ไปครับเดี๋ยวจะทำผัดเผ็ดเนื้องัวต่อครับ ข้าวหมดก็ต้องมานั่งทำเองครับเพราะว่าไม่มีครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปล้างกระทะก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาอันอีกทีครับ ล้างกระทะแล้วครับเดี๋ยวจะ จะผัดเครื่องแกงก่อนครับเดี๋ยว จะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนครับเดี๋ยวครับ จะผัดเครื่องแกงให้มันหอมครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเอาเนื้อใส่ครับ ผัดเผ็ดใส่ใบลาหรือใบยี่หร่าครับ พอเครื่องแกงมันสุกได้ที่แล้วครับนะครับก็เรามาใส่เนื้อครับ แล้วก็มาใส่เนื้อแล้วครับเนี่ยเนื้องัวครับวันนี้ครับ ผัดเนื้อให้มันสุกก่อนครับแล้วก็เราจะมาปรุงกันครับ ให้เนื้อมันเปื่อยก่อนครับ ในน้ำข้างในจะในถ้วยครับที่ว่าล้างมาแล้วน้ำเครื่องแกงครับเนี่ย จะเป็นเนี้ยแล้วก็ใส่ให้มันครับให้เนื้อมันสุกครับ เนี่ยครับ คนที่จะรอกินข้าวด้วยครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย เอารอครับเอารอครับนอนรออยู่ครับ นะครับ ให้เนื้อมันสุกให้ดีครับเนี่ย พอเนื้อสุกแล้วก็ปรุงแล้วก็ใส่มะเขือแล้วก็ใส่ใบ ลาหรือใบยี่หร่าครับเนี่ย ทางอีสานก็ใบยี่หร่าครับใบต้นใต้ก็ใบลาครับเนี่ย เนี่ยรอกันเนี่ยเนี่ย เนี่ยรอ กินข้าวครับเนี่ย อ่ามาดู อ่าน้องครับดูครับเจ้าคดกำลังกินอาหารตอนนี้ครับ เนี่ยมาแล้ว นี่แหละครับ ที่อยู่ด้วยกันครับเนี่ยเนี่ยนอนอยู่แถวนี้นะครับ อันนี้ก็ชอบนอนคนครับเหมือนกันครับ นี่ครับไปทิ้งครับเพื่อนเอามาทิ้งไว้ครับแล้วก็ ชาวบ้านเขามาทิ้งครับแล้วก็ก็เลี้ยงไว้ครับให้มัน มาทิ้งตั้งแต่เล็กๆนะครับเนี่ย โตแล้วครับตอนนี้ เนี่ยได้ฉีดยาคุมไปแล้วครับ เนี่ยออรอครับนี่ออรออยู่ตั้งแต่มัน นู่นแล้วครับเนี่ยมันเพิ่ง มันก็ไม่ท้องแล้วมันเป็นหมันแล้วเนี่ย เนี่ย มันเล่นกับแมวเล่นกับหมาด้วยกันครับแมวกับหมาก็อยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันเนี่ย เขาไม่กัดครับเขาไม่กัดครับ นะครับมาต่อ มาปรุงเครื่องนะอันนี้ครับ ใส่เต็มพริกเข้าไปครับ ใส่เต็มพริกเข้าไป แล้วก็น้ำตาลครับ ใส่แบบพอดีพอดีครับไม่หวานเกินครับหวานเกินไม่อร่อยครับ เกลืออยู่ไหนแล้วครับหาเกลือครับนะครับ หาเกลือแป๊บนึงครับ น้ำปลาไม่เกลือไม่มีครับต้องใส่น้ำปลาไปก่อนครับ เราก็ชิมดูครับว่าได้รสชาติยังไงครับถ้าเค็มก็เติมเครื่องปรุงใหม่ครับ นิดหน่อยน้ำปลาสักนิดครับ แล้วก็มะเขือมะเขือต่อครับ รอให้มะเขือสุกสักนิดครับ อยู่บ้านแล้วก็บางทีก็ทำเองครับกับข้าวครับไม่ได้ วันไหนที่ว่า ว่างๆก็ทำเองกับข้าว ช่วยกันทำครับ เอาน้ำมาเติมสักนิดครับน้ำร้อนครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปกินน้ำเขา นี่ปลา รอให้มะเขือมันเปื่อยทั้งนิดครับแล้วก็จะใส่ใบลาครับเดี๋ยว นี่ตอนนี้รอให้เนื้อมันเปื่อยด้วยแล้วก็ใบละใบเขือมะเขือด้วยครับ เก็บผ้าก่อนครับตอนนี้มันก็มืดครับ มันก็แล้วแต่คนครับคนชอบครับอ่า ใส่ไอ้น้ำมากหรือว่าน้ำน้อยครับผัดเผ็ดครับ แล้วแต่คนครับ บางคนก็ชอบใส่น้ำเยอะบางคนก็ชอบน้ำน้อยๆครับ อ่าครับตอนนี้ก็ เนี่ยครับใบลาครับ เด็ดมาแล้วล้างเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เด็ดมาใส่ครับก็มันนั้นนะ ใส่ให้มันหอมครับ มีรสชาติออกแบบอ่าร้อนๆนิดๆนะ ปลูกไว้เยอะครับ ปลูกไว้กินครับไว้เวลาไม่มีอะไรก็เนี่ยทำกับข้าวกินได้สบายๆสบายครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วครับตอนนี้ครับใบลาก็ เหี่ยวแล้วครับ อ่าเนี่ย ให้ดูครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับนี่อ่าผัดเผ็ดครับตอนนี้ครับเนื้อสุกเปื่อยแล้วครับ ก็ เนี่ยครับตอนนี้เนื้อเปื่อยอะไรเปื่อยแล้วครับมะเขือก็เปื่อยแล้วครับใส่ใบลาเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าวันไหนผมทำกับข้าวอีกหรือว่ายังไงอีกครับเดี๋ยวถ่ายคลิปแบบไหนครับเดี๋ยวผมก็จากนั้นนะครับเดี๋ยวครับ จะถ่ายใหม่ให้ดูอีกครั้งนะครับตอนนี้ผมก็เสร็จแล้วกับข้าวครับ ขอบคุณครับ